สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เราจะมาดูเรื่อง mixed conditionals หรือว่าประโยคเงื่อนไขแบบผสมกันนะ คือถ้ายังไม่แม่นเรื่อง conditional sentences แบบ type 0 type 1 type 2 type 3 ไปทวนได้ก่อนนะคะ ทำคลิปไว้ให้ทุกช่องทางของจู้จี้จุกจิกแล้วนะ อ่ะ แล้วสำหรับใครที่พร้อมลุยนะ ก็คืออัปเกรดนะ เป็น mixed conditional พร้อมแล้วจ้ะอยากเรียนแบบผสมก็มาเลยค่ะ คลิปนี้ แบบผสมที่ใช้กันบ่อยๆ นะ ก็คือจะเป็นผสม 2 type คือ type 2 กับ type 3 ที่เอามาผสมกัน ทีนี้เรามาทวนก่อนว่า type 2 คืออะไร type 3 คืออะไร type 2 เนี่ย if I studied, I would pass the exam คือถ้าฉันได้อ่านหนังสือสอบ ฉันคงจะสอบผ่าน คือไม่สามารถเกิดขึ้นจริงตอนนี้และในอนาคตนะ อย่างที่เคยยกตัวอย่างไปว่าโอเค ตอนนี้อยู่ห้องสอบและจ้องกระดาษแล้วแบบไม่น่าจะสอบผ่าน แล้วก็ในอนาคตพอคะแนนออกก็ไม่น่าจะสอบผ่าน อันนี้คือไม่เป็นจริงณตอนนี้และในอนาคต ส่วน type 3 คืออะไร If I had studied, I would have passed the exam คืออดีตที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริงเป็นการตัดพ้อนะ อันนี้คือถ้าฉันได้อ่านหนังสือสอบ ฉันคงจะสอบผ่านไปแล้ว อันนี้ก็คือคะแนนออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ไม่ผ่านนะ แล้วก็มาเสียใจภายหลังว่าเออแบบน่าจะอ่านหนังสือสอบอย่างนี้น่าจะสอบผ่านเนาะ ทีนี้ mixed conditionals เนี่ยที่ใช้กันบ่อยๆ จะมีอยู่ 2 รูปแบบนะคะ รูปแบบแรกเนี่ยก็คือการเอาหัวของ type 2 มา แล้วก็เอาท้ายของ type 3 มา มันก็จะเป็นแบบนี้ if subject verb 2 subject would have verb 3 อ่ะ มันคืออะไร มันคือถ้าปัจจุบันไม่เป็นแบบนี้ อดีตคงไม่เป็นแบบนั้นนะ How a different situation in the present would mean that the past was different as well ก็คือไม่เป็นความจริงในปัจจุบันและในอดีต แล้วก็เป็นตลอดเวลาก็ได้ เพราะถ้าเราดู tense ในนี้เนี่ย เราจะเห็นได้เลยว่า เฮ้ย มันมีทุก tense เลยอะนะ นี่มีอะไรบ้าง มีตอนนี้ มีอนาคต แล้วก็มีอดีตใช่ไหม ถ้าวาดกราฟของ tense เนี่ย มันคือ past, present แล้วก็ future เพราะฉะนั้นมันก็ make sense ว่า อ๋อ โอ้โอ้โอ้แสดงว่ามันก็สามารถเป็นตลอดเวลาได้นี่นา นะ อ่ะ ทีนี้มาดูตัวอย่างค่ะ If I studied, I would have passed. ถ้าฉันได้อ่านหนังสือสอบ ฉันคงสอบผ่านไปแล้ว คือข้อเท็จจริงคืออะไร คือไม่ได้อ่านหนังสือสอบ แล้วมันคือปัจจุบันหรือตลอดเวลา มันใกล้เคียงกับตลอดเวลาใช่ไหม มันเป็นข้อเท็จจริงอะที่เกิดขึ้นนะ ข้อเท็จจริงคืออะไร ก็คือเป็นจริงเสมอตลอดเวลา เมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ เมื่อลืน ก็คือถ้าไม่ได้อ่านคือไม่ได้อ่าน ถูกไหม มันคือตลอดเวลานั่นเอง ถูกไหม ส่วนสอบไม่ผ่านอันนี้เป็นเรื่องของอดีตนะ ก็คือเป็นจริงทั้งปัจจุบันตลอดเวลาและในอดีต ต่อมาเรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างเพื่อให้เข้าใจชัดขึ้นนะคะ If I wasn't afraid of cockroaches, I would have killed them. อะถ้าฉันไม่ได้กลัวแมลงสาบฉันคงฆ่าพวกมันไปแล้ว อันนี้คือกลัวแมลงสาบเป็นนิสัยของเรา นิสัยของเราคือจริงเมื่อวาน วันนี้ พรุ่งนี้ มะรืนนี้ คือจริงตลอดเวลา เพราะเป็นลักษณะนิสัยของเรา ถูกไหมนะ แล้วก็ไม่ได้ฆ่าพวกมัน อันนี้หมายถึงเหตุการณ์ในอดีตว่า เออ ตอนนั้นน่าเห็นแมลงสาบ แต่พอกลัวไง วิ่งหนี <laughs> ไม่ได้ฆ่า อย่างนี้นะ เออ อันนี้ก็คือเราจะใช้ mixed conditionals รูปแบบแรกนะคะ นั่นก็คือ how a different situation in the present would mean that the past was different as well นั่นเองนะ ไม่เป็นความจริงในปัจจุบันและในอดีตเลิศตลอดเวลานะคะ ทีนี้เรามาดู mixed conditionals แบบรูปแบบที่ 2 นะคะ ก็จะเอาท้ายเอาหางของ type 2 กับเอาหัวของ type 3 มารวมกันนะ If subject had verb 3 subject would verb infinitive อันนี้คืออะไร Change in the past situation would have a result in the present. หากเปลี่ยนอดีตจะส่งผลถึงปัจจุบัน นั่นก็คือไม่เป็นความจริงทั้งในอดีตและปัจจุบัน อันนี้จะไม่มีอนาคตไม่ได้มีตลอดเวลานะ อันนี้คือเป็นสิ่งหนึ่ง อันนี้ง่ายกว่านะ เพราะมันคืออดีต ส่งผลถึงปัจจุบัน เออ มันเหมือนแบบ ความคิดอะความคิดคืออดีตส่งผลถึงปัจจุบัน แต่รูปแบบที่แล้วมันคืออะไร มันคือตลอดเวลา แล้วก็ย้อนกลับไปเหตุการณ์ในอดีตใช่ไหม อันเนี้ยน่าจะง่ายกว่านะ ถ้าเปรียบเป็นภาพ If I had studied, I would pass. ถ้าฉันได้อ่านหนังสือสอบ ฉันคงสอบผ่านไปแล้ว อดีตคืออะไร อดีตคือไม่ได้อ่าน ส่งผลให้ปัจจุบันสอบไม่ผ่าน เออ ง่ายไหม ง่ายกว่าใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ If I had listened to you, I would win the contest. ถ้าฉันฟังคุณตอนนั้น ฉันคงชนะไปแล้ว คือไม่ได้ฟังในอดีตทำให้ไม่ชนะในปัจจุบัน ง่ายไหม อันนี้ง่ายเนาะ ไม่ต้องคิดหลายตลบ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการสรุป Mixed Conditionals หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะคะ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ